<coughs> เรามาสุ่มวงแหวนวิญญาณแสนปีของทางเชิญกัน เนี่ยผมเดี๋ยวผมสุ่มได้ครบ สามสิบ ครั้งเห็นไหมเราก็จะได้ บัตรที่จะเอาไปสุ่ม อ่าตัวละคร SSR ซึ่งเราได้แน่นอนไง ตัวละคร SSR สามสิบ ครั้งเอง ผมถึงแนะนำให้ทุกคนมาสุ่มกันไง เนี่ยเนี่ยหกครั้งนี้แม่งไม่ได้อะไรเลย นี่อันนี้ผม อัดไว้ก่อน แล้วก็มาพากย์เสียงที่หลังนะครับผม พอตอนตอนที่อัดไว้ไม่ work เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาสุ่ม มาดูกันมาลุ้นมาลุ้นกันว่าผมได้ตัวละครอะไร แต่ SSR แน่นอน SSR แน่นอน ทำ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  บึบครับผม <laughs> ถึงว่ามันจะไม่ดีต่อใจเท่าไหร่ แต่ก็ SSR ไง SSR มันไม่ดีต่อใจหรอกครับผม แต่ SSR